ผมอยู่ที่ต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงอันนี้ ได้ประมาณ2 ปีแล้วเนี่ย2 ปีระหว่างผมทำมา2 ปีนะ ผมได้กินนะยังไม่ได้กินมะม่วงเตื้อนะแต่กว่าจะได้กินปีที่แล้วนี่มันได้กิน แต่ก่อนที่จะได้กินหน่วยนะ ตักปืนเนี่ยเราก็สามารถปลูกอย่างได้ ไว้หลายอย่างนะครับโหระพา เนี่ยปลูกไว้เลยนะครับ มีโหระพา มี มะเขือ ต่างๆเนี่ยพริก ผักไผ่ วันนี้นี่เราจะปลูกไว้นี่เลยป่าปอตรงนี้ มีกบเลี้ยงเพราะมาหิมหนองนะครับ มีกบเลี้ยงตัว นี่ไงกบ มีกบนี่ตัวนึง นะหันไหม นี่กบหนึ่งตัว นะครับเนี่ยก็ทำพื้นที่มันเป็นประโยชน์มันก็อยู่ด้วยกันแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสามารถสร้างสรรค์ให้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่แบบพอเพียงได้นะครับ พริก มะม่วง นะครับ เนี่ย พริกเนี่ยพวกนี้ มันถ้ามันอยู่แบบนี้เราหดน้ำต้นไม้ใหญ่ วันนี้มันก็ได้กลิ่นไปเลยต้นใหญ่นะครับพริก นะครับ ครับ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่ นิดหน่อยเพราะว่าข้างบนนี้จะเอาเป็นทำที่ลานกางเต็นท์แล้วก็ทำบ้านอย่างต่างๆนะครับมีเนื้อที่อยู่นิดหน่อยอันนี้ เป็นต้นผักซ่าอย่างนี้ เขาจะปลูกไว้คือกว่าจะนี้ใหญ่ๆนะเขาก็ปลูกผักกาดเขาก็กินผักกาดก่อน นะครับ นี่ก็จุมปูกว่ามันจะใหญ่มาเขาก็ปลูกผักกาดอย่าง สามารถปลูกผักกาดอย่างได้ละนะครับ คันหนองเนี่ย คันหนองเพราะว่าคันหนอง คันอ่าง อันนี้ก็ปลูกถั่วนะครับเราก็ปลูกถั่ว อันนี้ปลูกถั่วได้กินละ นะ อันนี้ถั่วเตี้ยบ้าน คนเมืองเขาว่าถั่วฟ่อม เนี่ย แล้วก็ปลูกผสมผสานกันเลยนะ ขึ้นก็มี แต่ระหว่างที่มันจะขึ้นเนี่ยเขาก็ปลูกถั่วฟ่อมได้กินก่อนนะแล้วเพื่อตัวนี้จะขึ้นเพื่อจะออกดอกเราได้กินละเก็บได้ละ นะฮะอันนี้วิธีการใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์เราไว้ระยะห่างที่เราจะเอาขึ้นต้นได้นะครับพอขึ้นต้นได้เนี่ย ถั่วฟ่อมเนี่ยมันจะได้กินไวที่สุด นะครับพอปลูกถั่วฟ่อมขึ้นมาเนี่ย ออกนี้หมดละอันนี้กำลังนะ แต่พวกนี้มันกำลังจะดอก เนี่ย กำลังจะดอกแต่เขาได้กินถั่วก่อนละนะครับ อันนี้คืนแล้ว นี่คือวิธีการใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์นะครับให้มันเป็นประโยชน์แบบนี้ ระหว่างเนี้ยเขาก็ลงบะเขือนี่ก็ลงบะเขือได้ เนี่ย นี่ผมลงบะเขือนะครับเนี่ย ถ้าอันนี้มัน ล่มไปคือมันหมดอายุไปก็ได้กินบะเขือ อันนี้ ตัวนี้ก็คือ นะฮะเดี๋ยวให้เราดู ถ้าบะทั่วมันหมดไป อันนี้คืออะไรอย่าง บัะเจ้บะเขือ อันนี้ก็คือบะแขวงนะครับบะแขวงเขาก็เอามาทำอะไรอย่างได้นะครับ ปลูกผสมกันเข้าไปเลยหดน้ำที่เดียวจบ นะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่ปลูกบะเป้าแล้วเนี่ย อยากจะกินเฉพาะบะเป้านะก็กว่าเขาจะได้กินบะเป้านะปี กี่ปีเขาจะได้กินนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะมาบอกกับทุกท่านว่าก่อนที่เขาจะได้กินหน่วยบะเป้าเขาได้กินอย่างพ่องนะครับ ของผมนี่จะมีพริกเนี่ยเขาได้กินละ ผักกับลาบต่างๆเขาได้กินละ ใบหอมป้อม หอมป้อม อันนี้พริกรุ่นถัดมา พริกน้อยๆรุ่นถัดมา อันนี้ผักไผ่น้ำอย่างต่างๆนะฮะแล้วก็มีผักชีฝรั่งอย่างที่ผมใส่นะครับ ผมใส่ไว้ เนี่ยเขาต้องปลูกไว้เลยนะแค่ปื้นต้นอันนี้ไม่ได้นะครับ ผมใส่ไว้ อันนี้หัวละแอนอย่างเนี้ยมีหมดเลย แล้วใส่สูนกันไปเลยเนี่ยใส่สูนกันไปเลยไม่ต้องสนใจ อย่างพริกต้นนี้ฮะ มาดู พริกตัวเนี้ย อยู่พื้นก็เปล่า ปลูกมันได้กินนะครับอย่าได้ดึงได้กิน นะฮะแต่เขาขอให้มันปลูกมันเด้อเนี่ย พอมันออกหน่วยนะ เขาหดน้ำที่เดียวอ่ะเขาเป้าหมายคือเขาคือต้นมะพร้าวนะฮะแต่ต้นมะพร้าวได้กินประมาณ3 ปีข้างหน้า แต่ก่อนจะถึง3 ปีข้างหน้า ทุกเดือนนะครับให้ได้กินพวกนี้ละ ง่ายกว่าครับ ง่ายนิดเดียว ลองทำที่บ้านครับฝึกทำที่บ้านน้อยๆก็จะไม่ต้องไปซื้ออย่างที่อื่นละผักไผ่อย่างมีอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมครับผมอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นเดียวครับ